ตอนที่ 639 ฝึกหนักกลางป่า ช่องแก้ขัดสับยุทธจัดทำเคปะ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  กลางพงไพรรกทึบเงาคนสายหนึ่งเผยดวงตาทั้งสองภายใต้การอำพรางของแมกไม้ครึ้มหนาจับจ้องท้องฟ้าเขมองอกลิ่นอายถูกเก็บงำมิดชิดท่ามกลางการเคลือบคลุมของพลังจิตวิญญาณน่าเกรงขาม แม้จะพ้นจากรัศมีตรวจจับของเฟียเทียนแล้ว แต่เซียวเหยียน คราบดีความเร็วของตาแก่คนนี้น่ากลัวเพียงใด ดังนั้นต่อมาเขาจึงสลับ ทิศทางทันทีมุดเข้าป่าลึกอย่างว่องไวจากนั้นอาศัยพลังของเซียนยุทธ เทียนหัวกลบเกลื่อนกลิ่นอายอย่างแนบเนียน ช่วง10 กว่านาทีที่เซียวเหยียนซ่อนตัว เขาแน่นิ่งไม่กระติกเหมือนรูปปั้นตลอดทั้งร่างถูกบดบังด้วยกิ่งใบเขียวขจี บวกกับเก็บกลิ่นอายไว้ต่อให้เฟียเทียนเก่งกาจปานใดก็ยากจะเสาะค้นออกมา รอคอยเงียบๆอยู่หลายนาทีห้วงอากาศไกลลิบพลันสั่นสะเทือน ตามด้วยเฟยเทียนสีหน้าดุร้ายปรากฏกายขึ้น เขากวาดตาผ่านดงป่าเบื้องล่างช้าๆก่อนแผดคำรามเสียงหนึ่งแขนเสื้อตวัดวูบปราณยุทธทรงพลัง แผ่พุ่งออกถล่มทำลายป่าไม้ในรัศมีหลายร้อยเมตรพังราบเป็นหน้ากลอง หลังบันดาลโทสะยกหนึ่งเขาค่อยเบือนสายตาไปยังทิศทางอื่น ร่างกระตุกวูบหายวับไม่เห็นเงา ตั้งแต่เฟยเทียนปรากฏตัวจนกระทั่งลับสายตาไป เซียวเหยียนไม่ไหวติงโดยตลอดเขาตระหนักถึงความร้ายกาจของระดับปรมาจารย์ยุทธแปดดาวลมพัดใบไม้ไหวเพียงนิดล้วนจะสะกิดความตื่นตัวของฝ่ายตรงข้ามโดยพลันบวกกับระดับความเร็วชวนสะพรึงของเฟียเทียน เมื่อใดที่ถูกพบเห็นโอกาสหนีเอาตัวรอดแทบจะเป็นศูนย์ หลังเฟยเทียนจากไปเซียวเหยียนยังอยู่ในภาวะนิ่งเฉยไม่เปลี่ยน จวบจน2 ชั่วโมงผ่านพ้นค่อยขยับตัวเบาๆโดดลงจากกิ่งไม้อย่างแผ่วพลิ้วและเงียบเชียบ เซียวเหยียนเหลียวมองรอบทิศอย่างระแวดระวัง จากนั้นกลายเป็นเงาพร่าสายหนึ่งปราดเข้าป่าลึกทันที ลัดเลาะกลางป่าอยู่นานเซียวเหยียนพยายามหลบเลี้ยงสัตว์อสูรที่พบเจอตามรายทางบางครั้งเลี่ยงไม่ได้ก็ใช้วิธีการอันรวบรัดจู่โจมสังหาร ก่อนที่มันจะส่งเสียงคำรามหลังตัดผ่านแนวป่าในลักษณะนี้ได้สักพัก ยอดเขาแห่งหนึ่งจึงปรากฏขึ้นตรงหน้า ทะยานขึ้นยอดเขาอย่างปราดเปรียว เซียวเหยียนเจอสถานที่ปลอดภัยแห่งหนึ่งตรงไหล่เขายามนี้ค่อยผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอกพลาง ทรุดนั่งกับพื้นการไล่ล่าสังหารวันนี้ทำให้เขาเครียดเกรงจริงๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ถือเป็นครั้งที่อันตรายที่สุดนับตั้งแต่เซียวเหยียนเหยียบย่างเข้าสู่ทวีปมัชชิม หากตอนนั้นเขาไม่ตัดสินใจโยนม้วนคัมภีร์ทิ้งไปเกรงว่าคงยากจะเป็นอิสระจากการไล่ล่าของเฟยเทียน ประจันหน้าปรมาจารย์ยุทธแปดดาว เว้นแต่สำแดงบัวเพลิง บรรลัยกัลป์ไม่เช่นนั้นอย่าหมายกำราบอีกฝ่ายได้ แต่การสร้างบัวเพลิงบรรลัยกัลป์ต้องใช้พลังงานมหาศาล เมื่อใดที่สำแดงเซียวเหยียนจะตกสู่ภาวะอ่อนแรงสุดขีดด้วยเหตุนี้หากไม่ถึงขั้นเข้าตาจนเซียวเหยียนจะไม่สำแดงออกมาโดยง่าย อีกประการหนึ่งเพลิงจามแรงที่ใช้สร้างบัวเพลิงบรรลัยกัลป์ เวลานี้ใช้ได้อีกครั้งเดียวเท่านั้น และเคล็ดเนรมิตอัคคีนั่นเซียวเหยียนยังหาเวลาฝึกไม่ได้ดังนั้นมิอาจหลอมผนึกเพลิงจำแลงขึ้นใหม่ ถึงได้กล่าวว่าไพ่ตายรักษาชีวิตใบนี้เพียงสำแดงได้ครั้งเดียว เห็นทีต้องหาโอกาสฝึกเคล็ดเนรมิตอัคคีแล้ว ถอนใจเบาๆเซียวเหยียนนั่งขัดสมาธิพรูลมหายใจเฮือกหนึ่งเรียกมารดินออกมาแล้วสั่งมันเฝ้าระวังโดยรอบ หุ่น เซียวเหยียนหลับตาลงเริ่มพิเคราะห์วิธีฝึก3,000สอนิมิตกายในห้วงสมองอย่างละเอียด เพราะได้รับข้อมูลจิตวิญญาณของเฟยเทียน บัดนี้อักขระสายฟ้าที่ลึกซึ่งเข้าใจยากทั้งหลายล้วนอันตรธานสิ้น แทนที่ด้วยวิธีฝึกที่สมบูรณ์แบบและเซียวเหยียนสามารถทำความเข้าใจได้ ห้วงสมาธิจิตค่อยๆจมดิ่งอยู่กับวิธีฝึก3,000อสนิมิตกาย เวลา ผ่านไปเร็วมากคล้ายเพียงแค่พริบตาสั้นๆท้องฟ้าด้านนอกก็มืดสลัวแล้วในความมืดเซียวเหยียนที่นั่งนิ่งไม่ขยับทั้งคืน ในที่สุดฝ่ามือกระดกเบาๆตามด้วยลืมตาขึ้นในดวงตายังเหลือแววตะลึงลาน3,000อสนิมิตกายนี้อัศจรรย์พันลึกจริงๆและที่ทำให้เสี่ยวเหยียนต้องตะลึงก็คือเงื่อนไขด้านจิตวิญญาณขององค์การฝึกเคล็ดวิชานี้เรียกได้ว่าโหดร้ายยิ่งมิน่าในหอวัชรวายุอุดรจึงมีคนฝึกสำเร็จน้อยมาก สำหรับเงื่อนไขด้านจิตวิญญาณที่ค่อนข้างโหดร้ายนั้น เว้นแต่ ชนชั้นฝีมือกล้าแข็งแล้วคนทั่วไปหามีผู้ใดบรรลุถึงได้และต่อให้จัดวิญญาณบรรลุถึงเงื่อนไขนั้นการผนึกสร้างร่างมายาก็ยังยุ่งยากอยู่ดี ที่ผ่านมาเซียวเหยียมแปลกใจมาตลอด เหตุไฉน3,000อสนีบาทซึ่งเกี่ยวข้องกับ3,000อนละนิมิตกายยามพิเคราะห์ถึงได้กระจ่างแจ้งที่แท้การผนึกสร้างร่างมายานี้จำเป็นต้องบรรลุ3,000อสนีซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของ3,000อสนีบาทก่อนจึงจะมีโอกาสผนึกสร้างออกมาได้ นอกจากนั้นต่อให้ผนึกสร้างสำเร็จร่างมายานี้ก็ยังแบ่งออกเป็น3ชั้นปฐมมัธยปรมะและ3ระดับชั้นนี้คือตัวบ่งชี้พลังฝีมือของร่างมายา ร่างมายาชั้นปฐมะมีพลังฝีมือสูงสุดเพียง1ใน3ของร่างต้น ชั้นมัธยะจะมีประมาณ2ใน3ส่วนชั้นปรมะจะเทียบเท่ากับร่างต้น คิดว่า3,000อสนิมิตกายของเฟยเทียนน่าจะอยู่ที่ชั้นมัธยะ กระมังไม่อย่างนั้นต่อให้ข้ามเพลิงหฤทัยดาวตกช่วยอีกแรง ก็ไม่มีทาง โจมตีร่างมายาของเขาจนแหลกลานได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ เซียวเหยียน พิมพ์ แต่3,000อสนิมิตกายก็วิเศษเลิศล้ำจริงๆทักษะยุทธที่อัศจรรย์พันลึกเช่นนี้ไม่ทราบเป็นอัจฉริยะท่านใดคิดค้นออกมา เซียวเหยียนลุกยืนขึ้นฝ่าเท้าเรืองแสงสีเงินวูบวาบตามด้วยสมาธิจิตสะกดนิ่งร่างโผพุ่งออกไป หลังการโผพุ่งออกเงาซ้อนหลายสายผุดพรายไล่หลังเซียวเหยียนพลันหยุดเท้าผลุนผลานหันกลับพบว่าเงาซ้อนกำลังเลือนหายหาได้ปรากฏสถานการณ์เหมือนกับที่บอกไว้ในวิธีการฝึกไม่ การผนึกสร้างร่างมายายากมากจริงด้วย มันคิ้วเล็กน้อยเซียวเหยียนท่องเคล็ดการฝึกเบาๆอาศัยใจบังคับ ร่างทั้งวิญญาณเป็นเงา ท่องนับ10 รอบเซียวเหยียนค่อยกระจ่างแจ้งขึ้นหลับตาลงช้างย่างเท้าขึ้นหน้าทันทีที่วางเท้าร่างโผล่ขึ้นตรงจุดที่ห่างออกไปหลายสิบเมตรดุจภูตพรายระหว่างทางทิ้งเงาซ้อนสี่สาย ในเงาซ้อนสี่สายมีสามสายจางหายทันใดสายสุดท้ายกลับยังอยู่นานขึ้นแต่หลังจาก20 วินาทีผ่านไปก็กลายเป็นความว่างเปล่าเซียวเหยียนรู้สึกได้ถึงคลื่นวิญญาณที่เบาบางมากจากในเงาซ้อนสายนี้ ต้องทิ้งวิญญาณสายหนึ่งไว้ในนั้นขณะที่เงาซ้อนปรากฏขึ้นจึงจะสร้างร่างมายาได้แต่มันเร็วมากจะทิ้งวิญญาณไว้ในนั้นทันได้อย่างไรเซียวเหยียนขมวดคิ้วแน่นพลางพิมพ์ เซียวเหยียนที่ขบคิดไม่ตกได้แต่ถอนใจแผ่วเบาการฝึกสามพันอสนิมิตกายไม่ง่ายจริงๆแต่เขามิได้ยอมแพ้เพราะเหตุนี้เซียวเหยียนมีความมั่นใจในตนเองไม่ว่าจะฝึกยากฝึกเย็นเพียงใดเขาก็ต้องฝึกสำเร็จจนได้รอเมื่อถึงวันที่เจอหน้าผู้เฒ่าเฟยเทียนนั่นอีกทีหากเซียวเหยียนสำแดงร่างมายาออกมาไม่รู้ว่าผู้เฒ่านั่นจะโมโหจนกระอักเลือดหรือไม่ แค่นหัวเราะชอบอกชอบใจเซียวเหยียนถูกเจ้าสิ่งนี้กระตุ้นความคึกคะนองขึ้นกัดฟันแน่นแล้วรวบรวมสมาธิอีกทีสำแดงสามพันอสนีบาทติดต่อกันหนึ่งครั้งไม่ได้ก็ร้อยครั้งร้อยครั้งไม่ได้ก็พันครั้งแม้กล่าวว่า3,000อสนีบาทค่อนข้างสิ้นเปลืองปราณยุทธแต่ขอเพียงฝึกสำเร็จเซียวเหยียนก็คร้านจะคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ หมายมั่นในใจเซียวเหยียนล้มเลิกการพักผ่อนด้วยเหตุนี้กลางป่าลึกที่มืดดำแสงเงินวูบวาบเป็นระยะราวกับไฟปีศาจดีที่บริเวณนี้เปลี่ยวร้างผู้คนหาไม่แล้วหากมีใครพบเห็นภาพนี้กลางดึกกลางคืนคงตกใจ แทบกระโดด เซียวเหยียนฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งเช่นนี้หนึ่งคืนเต็มๆรอเมื่อแสงอรุณทำลายความมืดมิดเขาค่อยยุติด้วยอาการหอบหนักปาดเหงื่อเย็นบนหน้าผากอดหัวเราะชอบใจมิได้ การฝึกหนักหนึ่งคืนแม้ยังไม่สำเร็จผลถึงขั้นปรากฏร่างมายากลับทำให้เขายึดกุมสัมพันธ์อสนีบาตได้ลึกกล้ำชองยิ่งขึ้นข้อเสียหนึ่งเดียวก็คือเผาผลาญปราณยุทธมหาศาลต่อให้มีโอสถสนับสนุนแต่ระหว่างนั้นเขายังต้องหยุดพักฟื้นฟูอยู่หลายครา ตอนนี้ยังห่างจากวันที่จะปรากฏบึงโลหิตเทียนซานราว1 เดือนถ้าเดินเท้าตัดผ่านเทือกเขาสายนี้น่าจะทันเวลาพอดีเซียวเหยียนพักผ่อนเล็กน้อยเรียกความสดชื่นแจ่มใสกลับมาอีกครั้งทอดสายตามองดูสุดขอบเทือกเขาพลางพึมพ เทือกเขาผืนนี้มีสัตว์อสูรซุ่มซ่อนมากมาย ทั้งยังเป็นจำพวกพลังฝีมือแข็งกร้าวเทียบกับเทือกเขาสัตว์อสูรในจักรวรรดิฉียอหมาแล้วยังเหนือกว่ามากนักเซียวเหยียนวางแผนจะฝึกหนักอยู่ในนี้ หวังว่าจะสามารถผนึกสร้างร่างมายาได้โดยเร็ว นอกจากนั้นการต่อสู้กับสัตว์อสูรยังมีผลดีต่อการยกระดับพลังฝีมือของเขาด้วย ตัดสินใจเช่นนี้เซียวเหยียนระบายยิ้มหวนคิดถึงครั้งแรกที่ออกจากเมืองอูฐานมุ่งหน้าไปสะสมประสบการณ์ในเทือกเขาสัตว์อสูรขึ้นมา ตอนนั้นเขายังเป็นแค่เด็กหนุ่มที่เพิ่งกลายเป็นนักยุทธหมาดๆทว่าทุกวันนี้เขาบรรลุระดับมหาราชาญยุทธ9ดาว คิดดูแล้วให้รู้สึกเหมือนฝันไป กระโจนขึ้นยอดเขาอย่างคล่องแคล่วเซียวเหยียนทอดมองเทือกเขาที่ยาวเหยียดนั้นได้ยินเสียงคำรามของสัตว์อสูรแว่วมาเป็นพักๆต้องแหงนคอกร้องก้องฟ้าร่างทะยานวูบประหนึ่งอินทรียักษ์ถลาลมบุกเข้า เทือกเขาที่ชุกชุมด้วยสัตว์อสูรนานาพันธุ์ เสียงหัวเราะสดใสล่องลอยกลางหาวเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นฝึกหนักกลางป่ารอบใหม่ของเซียวเหยียน กลางลำเนาไพรอันวิเวกธารน้อยสายหนึ่งไหลรินจากยอดเขาไกลโพ้นทอดยาวดุจสายยนที่สีเงินเล็กๆตกแต่งเทือกเขาอันเขียวชอุ่มผืนนี้บรรยากาศสงบเงียบทำให้รอบๆธารน้อยเต็มไปด้วยความรู้สึกร่มเย็น โครม ทว่าสงบเงียบได้ไม่นานเงาดำขนาดใหญ่สายหนึ่งพุ่งพรวดจากดงไม้ก่อนตกพื้นเสียงดังสนั่นไกลถากเป็นทางยาวสายหนึ่งบนแผ่นพื้นค่อยชะลอหยุดลง สัตว์อสูรร้ายตัวมหึมาที่แผ่ซ่านกลิ่นอายโหดทมิฬตัวนี้หลังดิ้น พล่านสองสามทีก็สูญสิ้นพลังชีวิตตรงหน้าท้องของมันมีรอยไหม้สีดำเป็นปื้น เสียงครึกโครมที่มาเยือนฉับพลันทำให้สัตว์อสูรจำนวนหนึ่งในละแวกธารน้อยพากันหนีตายอุดลุตอโดยเฉพาะเมื่อแลเห็นสัตว์อสูรตัวนั้นตกกระแทกพื้นพวกที่มีปัญญาญาณยิ่งถอยหนีเร็วผู้ที่สามารถจู่โจมสัตว์อสูรตัวมหึมาที่แข็งแกร่งที่สุดในรัศมี100 เมตรเช่นนี้ได้ไม่ว่าเป็นคนหรือเป็นสัตว์อสูรชนิดใดล้วนมีพลังฝีมือเหนือทั้งสิ้น หลังสะเทือนขวัญสัตว์อสูรเหล่านี้ล่าถอยกลางดงไม้นั้นมีเสียงฝีเท้าดังมาแว่วแววไม่ถึงอึดใจเงาคนผอมเพรียวสายหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นเงาคนหยุดยืนเบื้องนอกคงไม้แหงนมองแสงอาทิตย์แผ่จ้าบนท้องฟ้าก่อนก้มหน้าลงชำเลืองเจ้าตัวยักษ์ที่อยู่ไม่ไกลส่ายหน้าไปมา พลางบนมอยู่ในถิ่นตัวเองดีๆไม่ชอบอ่านจะเป็นสายสอดแนมให้หมาป่าโง่เง่าตัวนั้น แสงแดดส่องต้องใบหน้าอ่อนเยาว์อันคุ้นตาทำให้บุรุษหนุ่มแสดสดใสมีชีวิตชีวาคนผู้นี้ย่อมมิใช่ใครอื่นก็คือเซียวเหยียนที่เลือกจะเดินเท้าผ่านเทือกเขาผืนนี้นั่นเอง จนถึงวันนี้เขาบุกป่าฝ่าดงเป็นเวลา10 วันแล้วใน10 วันนี้มีสัตว์อสูรอ่อนต่อโลกหลายตัวจบชีวิตในมือเขาและเป็นเพราะแปดเปื้อนเลือดสดของสัตว์อสูรมากมายทำให้ตลอดทั้งร่างของเซียวเหยียนมีกลิ่นอายคาวฉุนอันหฤโหดแววตาทวีความคมกล้ากว่าอดีตแลดูไปให้ความรู้สึกอันตรายชนิดหนึ่ง ป่ากว้างคือสถานที่เกี่ยวกอผู้คนที่ดีเยี่ยมอย่างแท้จริง ในเทือกเขาผืนนี้มีสัตว์อสูรฝีมือกล้าแข็งเต็มไปหมด ไม่เฉพาะสัตว์อสูรระดับสูงที่เทียบเท่าผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชายุทธยิ่งกว่านั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นเพราะต้องตาสมุนไพรหายากเซียวเหยียนยังปะทะกับสัตว์อสูรตัวหนึ่งที่เทียบได้กับระดับปรมาจารย์ยุทธด้วย อย่างเช่นหมียักษ์ที่มีพลังฝีมือเทียบเท่ามหาราชายุทธตัวเมื่อครู่ที่ถูกเซียวเหยียนฆ่าตายก็คือสายสอดแนมที่ราชาหมาป่าผู้ทรงอำนาจสูงสุดของเทือกเขาผืนนี้จัดส่งมา หากใช้ระดับชั้นของมนุษย์มาเทียบ พลังฝีมือของราชาหมาป่าตัวนั้นน่าจะอยู่ที่ระดับปรมาจารย์ยุทธ2ดาว บวกกับท่าร่างอันปราดเปรียวและสัญชาตญาณแห่งสัตว์ป่าแทบจะเทียบเท่าผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธ3ดาวได้เลยคู่ต่อสู้ระดับชั้นหากเป็นแต่ก่อนเชียวเหยียนคงยากจะต่อกรจริงๆแต่ยามนี้ด้วยพลังฝีมือระดับมหาราชายุทธ9ดาวของเขาบวกกับคุณสมบัติพิเศษของอัคคีฟ้า3จำแลงและไฟ พิเศษต่อให้เป็นราชาหมาป่าก็ยากจะจู่โจมสังหารเซียวเหยียนได้ช่วง4วันนี้เซียวเหยียนประมือกับราชาหมาป่า2ครั้งและทุกครั้งล้วนสลัดหลุดอย่างราบรื่นหอได้อาศัยพลังจิตวิญญาณอันแก่กล้าเล็ดลอดสายดาราชาหมาป่าอย่างสบายสบายส่งผลให้อีกฝ่ายต้องส่งสัตว์อสูรอื่นๆในเทือกเขามาค้นหาร่องรอยของเซียวเหยียน แน่นอนด้วยไพ่ตายในมือเซียวเหยียนหากคิดจะเด็ดชีพราชาหมาป่าแค่เรียกหุ่นมารดินออกมาก็จบแล้วแต่เขากลับไม่ทำเช่นนั้นเพราะคู่ต่อสู้ระดับชั้นนี้คือสิ่งที่เขาต้องการพอดีที่ผ่านมาเงินหมุนและสามผู้อาวุโสของหอวัชรวายุอุดรล้วนมีพลังฝีมือเหนือเซียวเหยียนส่งผลให้เขาต้องใช้ออกด้วยวิธีการอื่นจึงจะต่อกรบุคคลเหล่านี้ได้ยามนี้เผชิญหน้าราชาหมาป่าเขากลับอาศัยแค่พละกำลังของตนเองเข้าโรมรันกับมันซ้ำยังถอนตัวออกมาได้อย่างราบรื่นสำหรับเขาแล้วนี่คือการฝึกซ้อมฝีมือที่ดีที่สุดด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่นำอาวุธพิฆาตออกมาจู่โจมสังหารมัน 2-3 วันนี้ตาแก่นั่นยังหาข้าไม่เจอไม่รู้จะโมโหจนกระทืบเท้าหรือไม่พึมพำพลางหัวเราะสมน้ำหน้าเซียวเหยียนถลันกายไปโผล่ขึ้นบนร่างมหึมาของหมียักษ์ตัวนั้นนำมีดสั้นออกมาเสียบเข้าในร่างมันแล้วควักเอาแก่นอสูรสีเหลืองก้อนหนึ่งออกมาแก่นอสูรระดับ6วันหน้าปรุงโอสถอาจต้องใช้ เซียวเหยียนมาถึงริมลำธารเล็กๆล้างแก่นอสูรก้อนนั้นจนสะอาดแล้วเก็บลงแหวนบรรจุเห็นสารรูปมอมแมมของตัวเองในน้ำอดจะส่ายหน้าและเหี่ยใจมิได้หลายวันนี้นอนกลางดินกินกลางทรายทำให้เขาเหมือนคนป่าเข้าไปทุกที การฝึก3,000อสนีบาตตอนนี้เริ่มชำนาญขึ้นมากแต่การผนึก สร้างร่างมายายังไร้ผล3,000อสนิมิตกายมิใช่จะฝึกสำเร็จโดยง่ายจริงๆเซียวเหยียนมั่นคิ้วพึมพำตอนนี้ยังห่างจากวันที่จะปรากฏบึงโลหิตเทียนซานอีก20กว่าวัน ด้วยความเร็วระดับนี้ราวๆ10วันน่าจะออกจากเทือกเขาผืนนี้ได้ถึงตอน นั้นก็บินสู่เทือกเขาเทียนมู่โดยตรงส่วนจะผนึกสร้างร่างมายาสำเร็จหรือ ไม่ต้องขึ้นอยู่กับลิขิตสวรรค์แล้ว ถอนใจแผ่วเบาเซียวเหยียนผุดลุกขึ้นขณะจะหมุนกายจากไปพลานมั่นคิ้ววูบสายตาเพ่งมองน่านฟ้าไกลลิบตรงนั้นมีเงาดำกลุ่มใหญ่กำลังแหวกฟ้าท้าลมมาพร้อมกับกลิ่นอายทมิฬอันเข้มข้นคราวนี้มาได้เร็วดีนี่ เห็นเช่นนั้นเซียวเหยียนอดหัวเราะมิได้ก่อนหยุดฝีเท้าลงสองแขนกอดอกยิ้มปริ่มมองดูเงาดำกลุ่มนั้นคืบใกล้เข้ามาเด็กน้อยทั้งผลได้วาไว้ไม่เช่นนั้นจะได้เห็นดีกัน เงาดำไม่ทัน ถึงเสียงตะคอกก็แผดลั่นมาแต่ไกลทำให้สัตว์อสูรทั่วป่าตัวสั่นงันงกเงาดำถึงกับเป็นสัตว์อสูรเวหาขนาดมโหฬารตัวหนึ่งปีกคู่อันกว้างขวางชักนำเสียงลมดังกระหึ่มพัดกระโชกจนทิวไม้เบื้องล่างล้มลู่เหนือศีรษะสัตว์อสูรยืนตระหง่านอยู่ด้วยชายฉกรรจ์คนหนึ่งที่ลำตัวครึ่งบนเต็มไปด้วยรอยบากดวงตาแดงจับจ้องเซียวเหยียนตรงริมธารอย่างดุดัน ด้านหลังชายฉกรรจ์ยังมีสัตว์อสูรขนาดต่างๆอีกขโยงหนึ่งแต่ละตัวแลดูแกร่งกร้าวท่าทางหมอนี่จะระดมบริวารฝีมือฉกาจออกมาหมดทุกตัว เป็นถึงราชาแห่งพงไพรไม่ต้องไล่ล่าสังหารข้าเพื่อผลไม้วารีก้อนหนึ่ง นี่มีเสียเกียรติแย่หรือเซียวเหยียนแงนมองบุรุษฉกรรจ์ที่เปลือยท่อนบนคนนั้นพลางกล่าวยิ้มยิ้มคนผู้นี้ก็คือผู้ทรงอำนาจสูงสุดแห่งเทือก เขาผืนนี้ราชาหมาป่าผู้มีพลังฝีมือกล้าแข็งยิ่งและได้ยินว่ายังอาศัยกำลังของตนเองแปลงร่างเป็นมนุษย์ด้วยนี่กลับมิใช่เรื่องง่ายเลยพึงทราบว่าขณะสัตว์อสูรแปลงกายจะเกิดปรากฏการณ์สายฟ้าฟาดเหมือนกับโอสถชั้นสูงถือกำเนิดหากทานทนได้ก็จะแปลงกายสำเร็จหากทนไม่ได้ก็คือถูกฟ้าผ่าตาย แน่นอนหากมีโอสถจำแลงกายเม็ดหนึ่งก็จะข้ามขั้นตอนอันสุ่มเสี่ยงนี้ไปได้ทว่าราชาหมาป่าปราศจากโอสถระดับสูงปานนั้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะโอสถจำแลงกายโอสถระดับ7ถือเป็นหนึ่งในโอสถล้ำค่าสูงสุดของโลกสัตว์อสูรใครจะได้ไว้ในมือไหนเลยง่ายดายผายลม ได้ยินคำพูดของเซียวเหยียนราชาหมาป่าพอรู้สวาททันใดทะยานจากกลางสัตว์อสูรเวหาลงสู่พสุธาอย่างมั่นคงประหนึ่งเจดีย์แรงกระแทกอันหนักหน่วงทำให้บึงน้อยด้านข้างระเบิดกระจายหยดน้ำแตกกระเซ็น มอบออกมาเดี๋ยวนี้หาไม่วันนี้จะฉีกเจ้าเป็นชิ้นราชาหมาป่าถลึงต้องเซียวเหยียนด้วยดวงตาแดงเลือกตามด้วย กระทืบเท้าใส่พื้นรอยแตกขนาดใหญ่แผ่ลามเป็นสายสายหนึ่งเสียงดังนิ้วร่างโผล่พรวดตรงหน้ากรงเล็บคมปราบตะกุยใส่ต้นคอเซียวเหยียนทั้งรอยดำจางๆหลายแนวบนห้วงอากาศตลอดเส้นทาง เห็นเช่นนั้นเซียวเหยียนหัวเราะหึหึเท้าขยับวูบถอยปราดออกไป10 กว่าก้าวโดยสัญชาตญาณเงาซ้อนสามสายผุดพรายไล่หลังหลบรอดกรงเล็บจู่โจมของราชาหมาป่าไปได้อย่างง่ายดายช่วงนี้เขาฝึกสามพ้นอสนีบาทนิมิตกายจนประทับแน่นถึงกระดูกแล้วทุกครั้งที่หลบเลี่ยงการโจมตีล้วนจะสำแดง3,000อสนีบาทถึงขั้นสูงสุด เจ้าหลบเป็นอย่างเดียวหรือ เห็นเซียวเหยียนหลบหลีกไม่หยุดราชาหมาป่าตะคอกใส่นี่เป็นจุดที่เขาเบื่อหน่ายที่สุดพลังฝีมือเหนือกว่าเซียวเหยียนเห็นแต่ฝ่ายตรงข้ามกลับลื่นไหลยิ่งกว่าปลาหอวอถ้าร่างลับพิสดารทำอย่างไรก็ไม่มีทางแตะถูกเนื้อตัว เห็นราชาหมาป่าเริ่มคลั่งเซียวเหยียนหัวเราะขณะจะพูดจาสายตากลับพลันสะกดนิ่งจ้องเขมองอเงาซ้อนสายหนึ่งด้านหน้า บรรดาเงาซ้อนสามสายที่ทิ้งไว้มีสองสายสลายวับทันใดแต่สายสุดท้ายยังอยู่ในท่าเดิมหนำซ้ำเซียวเหยียนรู้สึกได้ถึงพลังจิตวิญญาณขุนหนึ่งแผ่ซ่านออกมาจากในนั้น ซัมเรจอแล้ว เซียวเหยียนตะลึงตาค้างจ้องมองเงาซ้อนที่มิได้จางหายนั้นชั่วขณะสั้นๆถึงกับอึ้งงันแล้วเมื่อครู่เขามิได้จงใจไปควบคุมแต่อย่างใดใครเล่าจะคาดคิด กลับผนึกสร้างร่างมายาออกมาได้อย่างอัศจรรย์ อึดใจให้หลังเซียวเหยียนหายตะลึงในที่สุดแววลิงโลดสุดขีดสุดขึ้นในดวงตาเขารีบกวักมือคราหนึ่งเงาซ้อนสายนั้นกลายเป็นจุดแสงได้สภาพเจาะเข้าหว่างคิ้วเซียวเหยียนทันทีถึงแม้จะเป็นแค่เมล็ดพันธุ์ของร่างมายาแต่ขั้นตอนที่ยากที่สุดได้ลุล่วงแล้วถัดจากนี้ก็เหลือแค่หล่อหลอมมัน3,000อสนิมิตกายของเซียวเหยียนก็จะเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ฮ่าฮ่าขอบใจมากเห็นแก่ที่ช่วยข้าคราวนี้จะให้เจ้าเป็นเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ต่อไปแล้วกันเซียวเหยียนหัวเราะดังลั่นพลางกล่าวกับราชาหมาป่าไหวไหล่คราหนึ่งปีกกระดูกวาวามสยายออกทันใด เห็นเซียวเหยียนตั้งท่าเหาะหนีราชาหมาป่าแผดรามกึกก้องทว่าเพิ่งย่างเท้าได้ก้าวหนึ่งต้องชะงักฉับพลันสองตาของมันจับจ้องปีก กระดูกวาวามบนหลังเซียวเหยียนเขมองออึดใจถัดมากรีดร้องเสียงแหลมราวกับเห็นผี ปีกหงส์อสูรฟ้าช่องแก้ขัดสับยุทธจัดทำเคปะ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 